มาทุกคน อันนี้กิน ผักปั่น ปั่นใส่เหยือก น้ำถั่วห้าสี ใส่บีทรูทใส่กะหล่ำม่วง แล้วก็ใส่กล้วยเข้าไป กลายเป็นน้ำปั่น พวกถั่วห้าสีนี้ แช่น้ำแล้วเอามาต้มให้มันสุก แล้วเอามาปั่นใส่พวกบีทรูท กะหล่ำม่วง แล้วก็กล้วย ให้มันมีรสหวานนิดนึง ถ้าจะกินเป็นสลัด มันก็ได้ ถ้ากินแบบนี้มันง่ายดี ถามว่าอร่อยไหม ดูเอาก็แล้วกัน <laughs> หมดแก้ว